It's my first night out with you. Treat me right and buy me shoes. Let me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl. Just give me some time, I'll be ready.
สวัสดีครับ วันนี้กวางเพาะเจาะลึกนะครับ จะพามาทำโพรงเทียม นี่ครับ จาก Oasis นะครับ วันนี้เราจะมาทำโพรงเทียมสำหรับกวางเฮอร์คิวลิสครับผม ง่ายๆนะครับ อันนี้ Oasis ที่แช่น้ำแล้วนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ช้อน ส้อมนี่แหละครับ พับงอเข้าหากันนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ ผมจะทำสำหรับตัวเมียนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงครับ โอเค ค่อยๆเลาะออกนะครับ เศษอันนี้นะครับ เอาไป รองกระถางต้นไม้ได้นะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ใช้ ช้อน เนี่ยครับ แสะเข้าไปนะครับ นี่ครับแทงเข้าไปนะครับ ความกว้างก็ประมาณใหญ่กว่าช้อนนิดนึงนะครับ มันขึ้นอยู่กับ ว่าดักแด้ของเราใหญ่แค่ไหนนะครับ ให้ดักแด้ หมุนในโพรงได้นะครับ ก็เลียนแบบของ ที่มัน ทำมาจาก ตัวของมันนะครับ ที่เราเจอในกระปุกนะครับ พอได้แล้วเราก็ใช้นิ้วมือนี่ครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ครับ ที่ถนัดครับ เกลี่ยให้มันเรียบนะครับ เนี่ยครับ เกลี่ยให้มันเรียบครับ แล้วทำ ด้านในให้ลึกเข้าไปหน่อยครับ เผื่อมันพลิกตัวนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ใช้ น้ำล้างนะครับ เพราะมันจะเป็นเศษยุ่ยๆนะครับ เกลี่ยไปอีกครับ มันไม่ได้รูปทรงนะครับ ด้านหนึ่งเราจะเอาลึกนะครับ ด้านหนึ่งจะเอาลึก ลึกหน่อยนะครับ เลือกเอาด้านหนึ่งนะครับ นี้ครับ ตรงนี้จะลึกหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลึกหน่อย ตรงนี้จะลาดเอียงขึ้นมา เผื่อว่าเวลามันลอกคราบเอาส่วนนี้ไว้ตรงหัวนะครับ เวลามันลอกคราบแล้วมันเกาะตรงนี้แล้วให้มันผึ่งปีกตรงนี้นะครับโอเค เห็นไหมครับ เรียบเนียนสวยกริบ ครับผมง่ายๆครับ โอเคลองไปทำดูนะครับ